สวัสดีจ้า วันนี้ที่พาเพื่อนๆบีพีมาเบิ่งวิธีปิดสาบโปโลเลยจ้า นี่คือโปโลที่เราใส่แล้วแล้วก็เข้าปกแล้วเลยจ้าเพื่อนๆจ้า มีลักษณะนี้เด้อจ้า แล้วจากนั้นนี้ก็พาเพื่อนๆไปเบิ่งวิธีปิดสาบของเพิ่นนะจ้านี่ เพื่อนๆไปเบิ่งนำกันเลยเด้อจ้า นี่จ้าเราจะไปปัดตะเข็บไปหาทั้งสามนะจ๊ะเพื่อนๆดันเข้าไปได้จ้ะนี่ดันเข้าไปก็จะเอามือกดลองนะจ๊ะเพื่อนเนาะจะเชื่อมต่อตรงเก่าที่เราเจาะไว้ได้จ้ะเพื่อนๆนี่แล้วจ้ะเราก็จะมาฝังเฮ็ดฝั่งที่สองนะจ๊ะเพื่อนๆเพื่อนๆหักมุมมุมแล้วเพื่อนๆดันมุมให้ดันตรงๆนะจ๊ะเพื่อนๆเนาะจะออกมาสวยงามนะจ๊ะถ้าเราเจาะขนาดนิ้วหนึ่งเราก็ใส่วิลนิดนิ้วหนึ่งถ้าเจาะนิ้วหนึ่งสี่กะเอาวิลนิดหนึ่งสี่มากะเด้อจ้ะถ้าเพื่อนๆบ่มีวิลนิดก็สามารถเฮ็ดบล็อกแข็งๆกระดาษแข็งก็ได้เด้อจ้ะเพื่อนหรือสิเป็นกระดาษทรายก็ได้เด้อจ้ะวัดตามขนาดที่เราเจาะโปโลเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่หักมุมให้ได้เด้อจ้ะแล้วก็สิสกัดตามตามสาบที่เราเจาะเด้อจ้าแล้วก็วางก็เป็นกระดาษทรายก็ดีเด้อจ้ะเพื่อนๆเด้อ กระดาษทรายหรือว่ากระดาษแข็งก็ได้จ้ะเพื่อนๆคันบ่มีวิลาเนตเด้อจ้ะเฮ็ดบล็อกจั่งซี้ล่ะจ้ะเพื่อนยาวๆตามขนาดของโปโลที่เราเจาะเจ็ดนิ้วหกนิ้วก็ตามนั้นเลยเด้อจ้ะเพื่อนๆนี่หลังจากที่เราทับแล้วก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้จ้ะนี่ปิดสาบเนาะปิดสาบโปโลเพิ่นเอิ้นให้เพื่อนๆเบิ่งเด้อจ้ะนี่ก่อนที่เราจะไปถักร่างลมนะ